ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่น เนาะอามุนีมาติดตาม รับชมรับฟังบรรยากาศขอโชคขอหมานอยู่ที่วังจอกหลอกครับผม เนาะมาถึงแล้วครับผมเนาะวันที่ 14 ครับ เนาะเป็นจังใดรอติดตามรับชมรับฟังปู่สิฟันให้ตัวใด อย่าพลาดครับห้ามกระพริบตาเด็ดขาด ไปติดตามรับชมรับฟังบรรยากาศกันครับ
แม่นาง ตะเคียนก็ดี เทพบุตรเทวดาผู้หูแก้วตาทิพย์เน้อเจ้าข้าเอ้ย ผู้ข้าขออาราธนานิมนต์ จงมาสู่ดวงจิตดวงใจดวงองค์ธรรมของผู้ข้า มาเสริมบารมีให้ผู้ข้าได้เผื่อแผ่เมตตาแก่มวลมนุษย์ทุกผู้ทุกคนทุกเหล่า เผ่าพันธุ์ทั้งต่างประเทศแดนไกลก็ดีในประเทศไทยก็ดีทุกผู้ทุกคน ขอให้เขา ได้มีความสุขได้มีความเจริญมีเงินมีทองจงมาเปิดกุญแจเงินกุญแจทอง เปิดขุมทรัพย์ธรณีขุมทรัพย์ผู้เฝ้าทรัพย์ผู้เฝ้าสมบัติภัตถาน ขอจงมาบอกเป็นประกาศสิทธิ์ณดวงจิตดวงวิญญาณของผู้ข้าจงมาเปิดปากผู้ข้าให้ลั่นวาจาออกไปเป็นเลขผาและนาที เลขท้ายทั้งสามตัวออกวันที่เท่าไหร่
16
16 มีนาคม
มีนา
2566 ครับ
ตรงกับวัน
วันพฤหัสครับ
ครับผม
วันพฤหัสบดีวันที่16เนอะปู่เอ้ยวันที่16วันที่16จงมาบอกเลขผาและนาทีเลขท้ายทั้งสามตัวบอกเวลานี้เกิดเวลานี้เลขจะออกวันที่16วันพฤหัสบดีเลขท้ายสามตัวข้างบน และเลขสองตัวข้างล่าง แม่นบ่
ครับผม
สามตัวข้างบน สองตัวข้างล่าง
รัฐบาลไทยครับปู่
รัฐบาลไทยเนอะบ่แม่นรัฐบาลลาวฮานุงฮานอยฮาห้อยอะไรก็บ่แม่นเนอะ
ครับผม
ครับผม
ขอให้มาบอก เปิดเวลานี้ ต้องการเวลานี้ปู่เอ้ย
ครับเนาะต้องเนาะรอติดตามรับชมรับฟัง เนาะสำหรับตัวนี้
มาเนอะปู่
อย่าเพิ่งหนีไปไหนพี่น้อง เนาะ
แล้วบอกปู
ปูมา ม่วนเด้อปูเด้อลูกหลานมาหลายมื้อนี้ ไหนบ่ปู เอาอยู่บ่ปูน้ำมะพร้าว เอาไงน้ำเอาปูเด้อ
เอาปู
ปู น้ำก้อนปู จ้าปูมาแล้วบ่ปู
ป
มาหลายดิปูมื้อนี้
ู ฤาษีตาไฟ
ตาไฟบ่ปูน้ำเด้อปู
เออ
ครับผม
มันจะจือเว้ย
เอาปูนัดไว้เนาะ
โอ้นั่งท่านี่บ่
ฮะ
นั่งท่านี้
ปูฤาษี
โอ้มันจะจือเว้ย
จ้า
อย่าลืมตาเด้อปูเด้อ
โอ้
ครับผม
อ่ะปูมุ่นกินน้ำปู
ปูเอาเข่งๆเด้อปูเด้อวันนี้เด้อ
มาหลายดิปู
เนาะลูกหลานเพิ่นมาล่อควาย
เต็มเลยปูข้างหลัง
เพิ่นหวังจะเอาเงินแสนกลับบ้าน
อันนี้น้ำเป็นอย่างนี้น้ำอย่างนี้
น้ำอุ่น
อืม
น้ำขิง
ผู้ใดว่าน้ำมะพร้าว
โอ้ย
เว้ากันปู เว้ากัน
สดจังเหมือนแขกได้บ่ปู
สดสวย
<laughs>
กูว่าจะ
โอ้ย
กิน มันอร่อยซะน้อย
โอ
เออโอ้
ใส่เต็มที่นะปู
้
โอ้
เออน้ำขิงเก็บบ่ปูเนี่ยเอาว่างไว้บ่ไปไกลๆก็น้องสีขวบนะปู
ลูกหลานมาตามปูนัดหมายเด้อปูเด้อ
มนุษย์ก็ตัวเนาะ
โอ้ยเอาขึ้นไว
เอาขึ้นไว
เอาขึ้นไวพุ่นมาปู
มนุษย์เนี่ย ตัวฮอดผีด้วยเนอะ
เอา เต้เอาขึ้นพุ่นแล้วเอาขึ้น
เอาขึ้นไวพุ่นหมดเนาะ
อืม
เห็นแต่สร้างเอาขึ้นพุ่นสร้างผ้าไปแล้วลืมเนาะโอ้ย บ่อยากจะมาเลยแม่
อันนี้หน่วยหนึ่งอ่ะนั่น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 
นี่บ่
โอ้ย
ท่านไหนพันนี่ ลงมาได้แล้วพ่อ
เนาะ
เอาอันที่
อืม
16ก็ได้ดอกปู หลายมาหลายเลยนี่ มาหลายมาฟังหลายเลยมื้อนี่
ฟังหลายที่
จ้าปู
มาล่อความหวัง
มาล
มาลอกความหมายจากปู
ครับผมเนาะมาหอบ
ออกมา
เงินแสนกลับบ้านมาสั่น ขึ้นอยู่กับปูดีเด้อที่เมตตางวดนี้ปู
ยังอยู่ปู
ตั้งไว้
ตั้งไว้
ตั้งไว้ แล้วก็ตั้งลงไว้ ก็ที่ปู่ แกบอกให้ ตั้งไว้ตั้งไว้นั่น
ตั้งยังล่ะปู
ตั้ง
ตั้งลูกกันบ่ปู
มี 3มี8มี2บ่ปู
ที่ตั้งไว้นั่นน่ะ ฟัดกระลึกกึกขึ้นมา
โอ้
ฟัดไปละปู
ปูฟัดไปล่ะ
ฟัดแล้ว
ฮะ
ฟัดแล้ว
ปูฟัดแล้วปู
ครับตัวใดละปู
โอ้จะเอาอะไรมาเปรียบเทียบไป
เอาตัว
มันบ่มีอะไรมาเปรียบเทียบ
เอามันก็บ่มีละปูเอามาฟัดบ่ได้ดินี่
ฟัด
เขียนรูปยัง
เขียนบ่ปู
ปูสิเขียนบ่ปู
สิเขียนบ่
เดี๋ยวเบิ่งนี่นะ
ปูสิเบิ่งหยัง
เบิ่งนี่
เอามือ
คนที่เขียนตัวใดให้ครับ
แปด
แปดครับ
เจ็ด
เจ็ด 8 7วงกลม
0
โอ้
7ครับพี่น้อง
870
0
807
8
7
0
870
เอา
ออกงูอะไรว่า8
ศูนย์อ้อมบกวงใหญ่เลยตันนี่
แมนศูนย์อ้อมไปเบิดอ่ะ08
บ่ปูบัดนี้
กันปานนั้นมีพนัน
เอา
คือเพิ่นสิว่องไว้78นะ
เพิ่นว่าบ่เห็น
บ่ปู
8 7 0
เอาวงกลมไว้
วงกลมอ้อมไว้
โอ้วงกลม
ขังไว้ขัง
ขังไว้
โอ้
ครับผม
ขังไว้
ขังไว้บ่ปู
8ไว้
8 7
8 7
เอาตัวนั้น
เขียนจะไปยังปูจังบ่เถียงกันเขียนจะไปยัง
เอาตัวศูนย์ค้างไว้
ปูจะเขียน
วงกลมอ้อมไว้ ครับผม
ปูจะเขียนก็เถียงกัน เขียนบ่ปู
ปึกไก่ปูผม
เขียนนะปู
78นะ
ให้ลูกเขียนบ่
ครับผม
เขียน7
เขียน7
7 8
8ตัวใหญ่ๆเนาะปูเนาะ8ตั้งสิบ่ปูวงกลมไว้ไว้ใส่บาทนี่ปูอ้อมเลยบ่
วงกลมไว้ ค้างไว้นะปูยังบอก
ไปทางพุ่นสูงแท้ คือสี่ไปสูงอยู่ปูกระดาษมันอยู่ผีที่ปู เอาไว้ทั้ง
โอ้ศูนย์ไว้ข้างบน
087
โอ้เอาไว้ทั้งหน้า อุ้ยปึกเดียวนะปูสลัดไปนี่ปู
ครับผม
ศูนย์นะปูเนาะ อ่ะศูนย์ ถือไปปู ไปยังสี่บ่
เอา
ยังไงปู
0 8โอ้
0
7
โอ้ บนบ่ปูนี่
8ครับ
078
บนบ่ปูทั้งเทิง
อยู่ซ้ำนี่
อยู่ซ้ำนี่
เอา
เบิ่งเอาได้อพี่น้อง
อยู่ซ้ำนี่
อยู่ซ้ำนี่
บ่ไปไส
ครับผม อยู่สมีอยู่เองแม่งบ่ไปไส 078
เบิ่งคักดู
ละสองตัวล่างเลยปูบานนี่
มันมีทั้งไต
บ่พ่อที่มนุษย์นี่
มันอยู่นี่เดี๋ยวเนาะ
เฮ้อ
ครับผม
มันอยู่ด้วยกัน
อยู่นี่เดี๋ยว
สันนอก
สองตัวล่างก็อยู่นี่บ่ปู
อยู่นี่แล้ว
ครับผม
ปาโทษปาโทษ
อันทั้งเทิงก็ที่ปู่แก่ให้นี่
โอ้อันตั้งเทิงตั้งหากบ่ปู
จะหนีก็ตูดก็ไม่ไหว
อันนี้เป็นสุดทั้งไตบ่นี่ปูตารางบ่นี่ปู
อันนี้ตารางก็อยู่นี่ทั้งเทิงก็อยู่นี่
ทั้งเทิงทั้งล่าง
เทิงเทิงเทิงบน
เอา
ตัดเลนเนาะ
เทิงเทิงเทิงล่าง
หมายถึงยังไงนุบาทนี่
จอกหลอกได้ครับ
แตกโป๊ะปูเนาะ
บน 078 ล่าง 07 มันบ่ปู
ล่าง78
78
ล่าง78
ครับผม ล่าง 78
นั่นก็0 8 7
087
บน
บน ครับผม
7
8เอาข้างก่อนนะตัว
เอียงกับปูบ่ได้ยิน
สุดยอดแล้ว
78โอ้
ล่าง78
78พี่น้อง FC สาธุค่ะปู
78สาธุสุขๆมันๆได้พี่เด้อ
ปังปัง
เอาไว้ครับผม
ค่ะปู
ปัง
จงเดินทาง
ค่ะปู
จงเดินทาง
จงเดินทาง
ตั้งมั่น ในไรพวง
ในไรพวงมาอะไร
เป็นสัตว์
อะไรปู
ว่าเว่ากลับเถอะละปู
มันสิกลับบ่ล่ะปูจะ
ตั้งมั่น
ตั้งมั่นครับปูโอ้ตั้งมั่น
เดินทาง
ค่ะปู
นะโมนะโมนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติปิโสภควาอะระหังนะโมพุทธายะนะโมนะโมนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติปิโสภควาอะระหังนะโมพุทธายะ
สุขๆมันนะครับเด้อ
เดี๋ยว จะเดินทางโดยดีตั้งใจมั่นยึดมั่น
คลิปนี้พอแต้มไม่มีแค่นี้นะครับเนาะพอกันคลิปหน้า
ปังนะปู
คลิปนี้สวัสดีครับผม
เฮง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 ค่ะ078ล่าง78นะคะ
ล่าง78
สาธุค่ะปู
สาธุ
ปังปังนะปูเอ้ยฝนสิมาลมสิมาลูกหลานสิมาแต่เข็ด
เอาพี่น้องเนาะตามนั้นครับผมเนาะ
ค่ะ
ผมดอกคู่ผมดอกครับผมก็มาหอดผู้
มาตอนไหน
มาตอนนั้นนะครับตอนพ่อ078นี่นะครับ
มาท่านพอดี
ปู่ฤาษีเขียนไหมเขียนปู่ฤาษี
ลงมาจากตะบันค่ำครับ
ปู่
วันละอะไรมา
ฤาษีวังจอกหลอกอ๋อสามตัวแตก แตกทั้งบนแตกทั้งล่างเลยปูแตกตึม16มีนานะคะ แนวทางเลยพี่น้องเด้อพิจารณาเมืองนะ
มักนำบ่ล่ะ
สามตัวเนี่ย0
78
8 7
เอ้า887บ่มาเอง
078
โอ้โอ้แม่น
078 087ครับ
โอ้0
เนาะ
8
7
เออเอา
สองตัวล่าง78
เอา
เอาพี่น้อง
ชัดเจน
ซื้อบ่ถือตัวบ่ได้เงินล้านเด้อ
โอ้
สิบอกให้เด้อพี่น้องเด้อ
เลขเป็นอย่างบ่งาม
เนาะนี่เห็นไหม
เออ
นี่เห็นไหม
เออ
87นะ0 87
โอ้
สองตัว78จังบ่ล่ะพี่น้องบาทนี้
ค่ะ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 
จังบ่
ค่ะค่ะ
เอาพี่น้องเนาะ
โอ้เลขถูก
ขอให้
ครับ
เฮ้อ
ตื่นเมื่อไหร่พระอะไร
เกิดแล้วบ่เลข
เอาเลขทูบได้มาแล้วบ่
ได้เลขทูบได้อะไรพ่อแต้ม
เอาพี่น้องเด้อสดๆมันๆครับผมสำหรับคลิปนี้
อันนั้นอันนู้น
ครับผม
เลขทูบแม่ตะเคียนเน้อนั่น
แนวทางงวดประจำวันที่ 16 มีนาคมครับผมสำหรับแนวทางปู่ฤาษีวังจอกหลอกได้อพี่น้องเด้อเนาะให้มาต่องวดคือ
นี่
เนาะมี3มี8มี2
แล้วก็วงกลม
ครับผมปูให้ไว้ก็คือ 083เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เนาะ083คือให้ต่องวด
เมืองคักๆเดี๋ยวสิว่าบ่เห็น
นะครับเนาะ
นะ
เนาะแล้วก็โค้งสุดท้าย
เมื่อกี้นี้
ครับผมพึ่งล่าสุดครับผมเนาะ
ล่าสุดเลย
เนาะให้087ครับ
ค่ะ
เด้อพี่น้องเด้อ087
ค่ะ
เนาะแล้วก็ล่าง
78
78เนาะแล้วก็แม่ตะเคียน
แม่ตะเคียน
จุดธูปแม่ตะเคียนออกมาได้สองหาง
ไอ้สองตัวหางเดียว
ครับผม
ได้1กับ5
1กับ5เนาะแต่ว่า
แต่ว่าถูกมันจะมีปกติมันจะมี3ตัว
ครับผม
เพิ่นเลยไปซื้อกับปู
ครับ
กับปู่ฤาษี
ครับ
ปูเลยว่าเป็น135นะ
135
นี่พี่น้อง
เนาะพี่น้องมักกระจัดด้วยพี่น้องเนาะผู้ใดมักตัวใดจัดตัวนั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าให้มาล่าสุดก็คือ087
087
8778
อยู่ในนี่แหละ
ครับผมวินเอาอยู่ได้หันได้อพี่น้องเด้อวินเอาครับผมเนาะ
ค่ะ
มักแนวทางตัวนี้บ่
ค่ะ
รีบไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับผมเนาะ
ค่ะ
ขั้นนักขั้นจอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ค่ะ
เป็นกำลังแรงใจกับทางช่อง
ค่ะ
มาสกๆมาสุขุทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเฮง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 ค่ะ